สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังงานดีๆในทุกๆวันเวลาที่เข้ามาส่องนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเรารู้สึกเบิกบานหัวใจนะคะ อะไรที่มันเป็นไปได้หรือไม่ได้เรารู้แก่ใจอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ก็มาส่องพลังงานก็อ่านไปตามที่พลังงานของไพ่นะคะออกมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ topic ของเรานะคะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ และมากับสายฝนนะคะที่กระหน่ำมากๆเลยนะคะ หลายๆที่อาจจะฝนตกหนักมากๆ ยังไงต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็สามน้องปุกปุยนะคะ สามสีนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่น้องสีไหนเลือกน้องสีนั้นค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องปุกปุยสีที่1นะคะ มากับเสียงฟ้าร้องนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เพิ่งจะซานะคะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ topic ของเราเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เรามาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ Temperance นะคะ คุณกับเขาน่าจะถอยกันไปคนละก้าวนะคะ ถอยกันไปนิ่งกันไปห่างกันไปนะคะ เพื่อได้รู้สึกว่าใช้เวลากับตัวเองนะคะ ด้วยกันทั้งคู่นะคะ การคิดทบทวนแล้วก็เรื่องราวแล้วก็การกระทำสิ่งต่างๆนะคะ เขาอยากที่จะ เหมือนกับว่าอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึกกับคุณ เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ 4เหรียญ เขายังคงรู้สึกหวงแหนนะคะ แล้วก็หึงหวงคุณอยู่ไกลๆเงียบๆนะคะ การถอยออกไปไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกเฉยชาหรือว่าอะไรได้เลย มันก็เป็นอะไรที่เงียบเท่านั้น แต่ภายในใจก็รู้สึกว่าหวงแหนนะคะ แล้วก็ยังคงหึงหวงคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาแล้วก็เขาจะต้องส่องคุณแน่นอนนะคะ อยากปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็อยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากปรับความเข้าใจ อยากปรับเรื่องราวหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในใจนะคะ The Fool นะคะ คนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษาได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระและก็รักธรรมชาตินะคะ โลดแล่นกับในชีวิตของ ความเป็นโสด หรือว่าการทำงานนะคะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตของตัวเองนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง หรือว่า เหมือนกับเขารอคอยอิสระการได้มาพบเจอกับคุณหรือเปล่า สามดาบ เขาเสียใจนะคะ เขาวิตกกังวลนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีทางไกลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีเหตุการณ์นะคะ อุปสรรค สามดาบก็คืออุปสรรคได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเขาวิตกกังวลนะคะ คิดมาก มีความวิตกกังวล มีความคิดมากนะคะ อยู่ มากๆเลย แล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันยังเป็นอะไรที่ปักนะคะ อยู่ในความรู้สึกของเขาที่มันยังรู้สึกเสียใจ รู้สึก เศร้า รู้สึกไม่ดีนะคะ ตัวตนของคุณค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ ธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนที่ เรียบร้อยนะคะ คือเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ มั่นคงในตัวเอง รักเดียวใจเดียว มองความสัมพันธ์ทุกครั้งที่ผ่านมาแบบจริงจังนะคะ ซีเรียสแล้วก็ทุกครั้ง ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ คุณดื้อเงียบด้วยนะคะ คุณมีไลฟ์สไตล์ที่นิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อุดมสมบูรณ์กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ คุณอาจจะรักธรรมชาติ รักความสงบนะคะ รักชีวิตที่มันเรียบง่ายนะคะ แต่มีความมั่นคงนะคะ คุณมั่นคง คุณรักเดียวใจเดียวนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นเช่นนั้นนะคะ ตัวตนของเขา The Emperor นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ แก่กว่าคุณมาก หรือว่าอ่อนกว่าคุณมาก ถ้าอ่อนกว่าคุณมาก เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าอายุมากกว่าคุณมาก เขาต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วก็ได้ เป็นระดับผู้นำก็ได้นะคะ เป็นคนที่พูดตรงๆ นิ่งๆ เงียบๆนะคะ แต่มีความชัดเจนในตัวเอง ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ ขี้หึง ขี้หวงนะคะ แล้วก็พูดเยอะด้วย <laughs> บางครั้งพูดเยอะนะคะ คิดในใจนะคะ แล้วก็อยากให้คู่รักหรือคนรักของเขาอะอยู่ในความควบคุมของเขา อยู่ในสายตาของเขา ไม่อยากให้ห่างไปไหน ไม่อยากให้ไปอยู่กับใคร ไม่อยากให้ไปให้เข้าปาร์ตี้หรือว่าสังสรรค์มีชายหนุ่มเยอะๆนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ หึงหวง หึงหวงแล้วก็หวงแหนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ นิ่งมากนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความที่นิ่งมาก เป็นคนที่มี power เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรตรงๆนะ พูดจริงแล้วก็ทำจริง แล้วก็มีภาระหน้าที่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ในชีวิตของเขาบทบาทในการทำงานของเขานะคะ เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะแต่งงาน หรือถ้าอายุมากกว่าคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะ support ดูแลใครได้ พร้อมที่จะเป็นคนที่ดูแลนะคะ เป็นพ่อที่ดีหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเป็นตัวตน The Emperor นะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึก ยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เสียใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความห่างไกล เกิดความรู้สึกทำให้ร้องไห้เสียใจนะคะ เศร้า แล้วก็วิตกกังวลนะคะ สิ่งต่างๆมันก็คืออยู่ใน3ดาบนี้ละนะคะ ดาบที่มันปักอยู่ในหัวใจ ที่มันเจ็บ ที่มันมีเรื่องราวหรือว่าความอึดอัดภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นคุณกับเขานี่ต้องนิ่งต้องห่างกันออกไปแน่นอนนะคะ เพราะ ต้องการที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เขาอยากปรับความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะให้ช่วงเวลา ที่ได้ห่างกันไปได้รู้สึกได้คิดทบทวนหรือว่าได้ใช้เวลาของตัวเองนะคะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจเลยนะคะ สี่เหรียญหึงหวงคุณอยู่ในหัวใจ เขารู้ว่าคุณนิ่งคุณเงียบมาก ความห่างไกลอะไรก็แล้วแต่เขาเหมือนกับอยากที่จะมาพบเจอคุณนะ อยากรอคอย การที่จะได้เป็นอิสระนะคะ ที่จะได้มาพบเจอกับคุณ มาปรับความเข้าใจ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของคนกองที่1นะคะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ รู้สึกไม่โอเคนะคะ 3ดาบก็คือ ไม่โอเคเท่าไหร่ ความรู้สึกเสียใจนะคะ เสียใจกับสิ่งที่มันยังค้างคา เสียใจที่ทำให้คุณเสียใจ เสียใจที่ทำให้คุณร้องไห้นะคะ แล้วก็เศร้า แล้วก็วิตกกังวลแหละ เขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ ดูจากความรู้สึกไม่อยากสูญเสียคุณไป ยังคงหวงแหนหึงหวงคุณอยู่ไกลๆนะคะ อยากที่จะ มาพบเจอแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ คนกองที่1นะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card นะคะ Awareness นะคะ คุณเป็นคนที่ หนักแน่นเข้มแข็งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความ นิ่งของคุณ ความมั่นคงของคุณนะคะ มันทำให้รู้สึกว่า เอาชนะหัวใจหรือว่าความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งสะเทือนนะคะ ยิ่งสะเทือนใจ ยิ่งเจ็บมาก สมมติว่าคุณตัดจบจากเขามาแล้ว คุณนิ่ง คุณมีความชัดเจนแล้ว คุณพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหมดแล้ว แล้วคุณก็เงียบมา แล้วคุณก็ เซโนมา นั่นคือยิ่งทำให้เขารู้สึกผิด รู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจมากยิ่งขึ้น courage นะคะ ความกล้านะคะ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความแน่วแน่ในตัวเอง มีความมั่นคงนะคะ รู้สึกยังไง ทำยังไง ก็พูดออกไปแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคน ที่มั่นคงในตัวเองมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว แล้วก็เข้มแข็งกล้าหาญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น private zone ของตัวเองเหมือนกัน happiness นะคะ joy of life นะคะ แน่นอน ความสุขนะคะ อยู่กับตัวเรานะคะ เราสร้างความสุขให้กับตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้นคุณมีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วพึ่งพาตัวเองได้ คุณเข้มแข็งหนักแน่นมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย Patience นะคะ ความอดทน ความอดทนของคุณคือทำให้เขารู้สึกยิ่งนะคะ ยิ่งเสียใจนะคะ ที่สูญเสียคุณไป ยิ่งเสียใจ ยิ่งเศร้า ยิ่งวิตกกังวล ยิ่งเสีย ยิ่งแบบเห็นคุณค่านะคะ หรือว่าเห็นความมีค่า ความงดงามภายในใจจิตใจของคุณทำให้เขารู้สึกหวงแหนเหลือเกินนะคะ หวงแหนแล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างดูแลตัวเองและ support ตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ คนกล่องที่1นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ น้องปุกปุยกองที่2กับ topic ของเรานะคะ มากับเสียงฟ้าร้องนะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ เพิ่งจะซานะ เขารู้สึก <laughs> ออกมาแล้วนะคะ The Empress นะคะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ใบแรกก็ออกมาเลยว่าคุณคือ The Empress ของเขา อุ้ยนะคะ ออกมาแล้ว จะพยายามไม่ปฏิเสธไพ่นะคะ ถ้าไพ่อยากจะออกมาดูสินะคะ ไพ่สวยงามมากเลยนะคะ คุณเป็น The Empress ในใจของเขานะคะ และเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากเดินเคียงข้างเคียงคู่กับคุณแบบคู่รักแล้วแหละนะคะ 3ถ้วยค่ะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ <laughs> ชัดเจนเลย เขาอยากแต่งงานกับคุณน่ะ เขาอยากเริ่มต้น พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบคู่รักแล้ว เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ และเขาก็อยากทำให้คุณมาอยู่ในชีวิตของเขา ทำให้ความสัมพันธ์ความรักของเราสองคนเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ให้มันเป็นจริง ให้มันเกิดขึ้นจริงๆได้ไหม เพราะมีความคิดถึงมากมายเหลือเกิน ความรู้สึกที่มันล้นเอ่อภายในจิตใจนะคะ มันอยากที่จะเริ่มต้น อยากที่จะมีความสุข แล้วก็โมเมนต์ที่ได้สวีทหวาน แล้วก็โรแมนติกกับคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ คุณเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่างแล้วก็งดงามมากๆเลย เห็นไหมคะว่า The Empress The Empress คือคนที่ perfect ที่สุดและก็ดีที่สุด ถึงเราจะรู้สึกว่าไม่ได้ perfect อะไรแต่นะคะ คุณก็ perfect ในตัวตนที่คุณเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น คนที่เขาเป็นรักแท้ เขาชอบเราจริงๆอะค่ะ เขาจะ เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนที่ perfect สำหรับเขาคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราว หรือว่าการใช้ชีวิตมาอย่างมากมายนะคะ ผ่านความเจ็บปวดเสียใจนะคะ ในเรื่องความรักมาอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่งดงาม มีค่านะคะ แล้วก็เลอค่ามากๆนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วเขาก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ และอยากแต่งงานกับคุณด้วยนะคะ ชัดเจนมากๆ อยากแต่งงานนะคะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาไม่อยากเสียคุณไปแล้วนะคะ ไม่อยากสูญเสียคุณไปแล้วธาตุไฟนะคะ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบให้มันจริงจัง ให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ให้มีงานแต่งงานเกิดขึ้น ให้มีช่วงเวลาที่ดีๆเกิดขึ้น สวยงามมากๆ 1ไม้เท้านะคะ แล้วก็7ดาบ เขาอยากบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุณมาครอบครอง <laughs> 2ไม้เท้านะคะ คนทางไกล ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา คนที่อายุต่างจากคุณก็ได้ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้นะคะ กำลังมองในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เพราะว่า2ไม้เท้าเป็นการมองอนาคตออกไปนะคะ มองไปยังโลกของเราตอนนี้ ยังสถานการณ์ตอนนี้ว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ ว่าจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบเจอกับคุณเมื่อไหร่ ได้เข้ามาพูดคุยกับคุณเมื่อไหร่ ได้มาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ การคอมมิตเมนต์กันเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากพบเจอกับคุณมากๆ แล้วก็มีความคิดถึงกับคุณมากๆ อยากแต่งงาน อยากเริ่มต้นความรู้สึกแบบที่มันลุกโชนอยู่ภายในหัวใจนะคะ หนึ่งไม้เท้าที่มันได้แต่เฝ้ารอคอยนะคะ ที่จะได้พบ The Empress คนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กำลังวาดฝันนะคะ วางแผน วางแพลนในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขาไปทีละสเต็ป สเต็ป ทีละขั้นตอนแบบจริงจังนะคะ แบบจริงจัง แล้วก็แบบให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของความฝัน เรื่องของการที่ตอนนี้ได้แต่นึกถึงนะคะ ได้แต่คิดถึงแบบนี้ไม่เอานะคะ เหมือนกับว่าอยากให้มันเป็นแบบความรู้สึกที่เราได้จับมือกันจริงๆนะคะ เราได้มองหน้ากันจริงๆ ได้สบตากันจริงๆ แล้วก็ได้เดินเคียงข้างเคียงคู่กันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกเร่าร้อนแล้วก็ลุกโชนภายในจิตใจนะคะ ที่มันล้นเอ่ออยู่ภายในหัวใจ กับความรู้สึกที่มันพรั่งพรูเหลือเกิน ที่จะได้เข้ามาแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์การแต่งงาน การขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ การ offer 7ดาบ รู้สึกว่าจะทำทุกอย่างนะคะ ทุกวิถีทางให้เป็นดั่งฝันนะคะ อยากเป็นแบบนั้นนะคะ และนี่คือเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดู Oracle ค่ะ Life Purpose ค่ะ ชีวิตคือการมีเป้าหมายนะคะ คนเราต้องดำรงชีวิตอยู่แล้วจะต้องมีเป้าหมายด้วย พอมีเป้าหมายปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันจะมีการ active นะคะ แล้วก็สามารถที่ต้องเดินไปให้ได้นะคะ สู่จุดเป้าหมายที่ฝันไว้ New Beginnings ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มขึ้นนะคะ ทุกๆวินาทีจนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ Acceptance ยอมรับนะคะกับสิ่งต่างๆ โอกาสอะไรที่มันจะเข้ามาแล้วก็เรียนรู้กับชีวิตของเราให้มันเป็นไปตามช่วงจังหวะแล้วก็ทำนองของมันนะคะ Open นะคะ Be open แล้วก็ Insight เปิดใจนะคะ จิตวิญญาณภายในจิตใจความรู้สึกภายในจิตใจนั่นแหละที่จะบอกเราดีว่าเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันใช่หรือไม่ใช่มันจะถึงเวลาเมื่อไหร่นะคะ หรือว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจะต้องมีสัญญาณหรือว่า sign อะไรบางสิ่งมาอยากให้คุณรู้เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะเป็นอะไรที่บ่งบอกที่ดีว่ามันจะสามารถไปต่อได้ไหมมันจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะยังไงก็จงเชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็ให้มันโฟลว์ไปกับกาลเวลาความรู้สึกของเรานะคะอะไรที่ใช่มันก็จะอยู่กับเราอะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะหลุดลอยไปนี่คือเขารู้สึกกับสถานการณ์ตอนนี้ยังไงนะคะเขารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเขาอยากแต่งงานแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแม้ว่ายังไงก็คงจะรอคอยอยู่นะคะสองไม้เท้ารอคอยแล้วก็รอคอยอยู่เพื่อที่พบเจอกับคุณอยากสานความสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะคนกองที่2นะคะดีมากๆเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในค่ำไม่ใช่ค่ำคืนสินะคะในช่วงบ่ายวันนี้นะคะมากับเสียงฟ้าร้องแล้วก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะฝนตกมากๆเลยนะไปก่อนแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่3นะคะน้องปุกปุยกองที่3นะคะกับ topic ของเราเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะเรามาดูซิเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะของคนกองที่3ธาตุลมนะคะราชาดาบค่ะตัวตนของเขาเขาเป็นธาตุลมหรือคุณเป็นธาตุลมก็ได้นะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆเลยนะคะเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์สูงเท่หล่อคมคายนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใช้ เหตุผลเหนืออารมณ์ มีความชัดเจนในตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองได้ดี ตัดคือตัดจบคือจบนะคะ ทำอะไรรวดเร็ว มี passion ของภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ มากๆเลยนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ เด็ดเดี่ยว ตัดคือตัดนะคะ แล้วก็มีเหตุผลมากๆนะคะ ใช้ทุกอย่างเป็นเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เซ็กซี่นะคะ มากๆเลยนะคะ ธาตุไฟด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่2บุคลิกภาพก็ได้นะคะ เป็นคนที่น่ารักขี้เล่นนะคะ เซ็กซ์ ดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆ แต่อีกบุคลิกหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ ทำงานเก่งมาก บ้างานมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ภูมิฐาน แต่งตัวที่จะแบบ ดูดีมาก ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็แต่งตัวดีมากๆนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ มีความ proud นะคะ ถ้าอยู่กับตัวเองอาจจะแต่งตัวชิลๆก็ได้นะคะ เพราะเข้าสังคมแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนชื่นชอบเขาเยอะนะคะ ด้วยคนเป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่ทัศนคติดีนะคะ เป็นคนที่มองการไกล ทัศนคติไกลนะคะ ตัดสิน อะไรได้แบบเป๊ะๆ คาดการณ์อะไรได้แบบเป๊ะๆนะคะ คือเป็นคนที่มองการไกล แล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย ทำงานเก่ง การบริหารการจัดการหรือว่าความคิดนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมีความรู้มากๆเลยนะคะ คนคนนี้ passion ธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นนักวิศวกรค่ะ 3เหรียญ นักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา เป็นนักคิดนั่นเองนะคะ และเป็นคนคิดมาก คิดเยอะเหมือนกัน แล้วยิ่งเป็นคนที่มีเหตุผลด้วย นะคะ ดุดันมากจริงๆนะคะ และก็เป็นคนที่ทำอะไรในชีวิตมีการวางแผนมากๆเลยนะคะ มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน มีระเบียบในการจัดการชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานนะคะ ทุกอย่างดีมากๆ เป็นคนที่ดูแล้ว look perfect มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณออกไปนะคะ เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนที่มีความต่างจากคุณมากๆเลย เขาอาจจะมี power ที่สูงกว่าคุณก็ได้นะ เช่นคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒินะคะ อะไรประมาณนี้ Devil 6ดาบแล้วก็ Devil ค่ะ Devil เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ ทางไกลแล้วก็ มี เรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าเสียใจเศร้าร้องไห้แล้วก็เจ็บปวดขึ้น 5ถ้วยนะคะ แน่นอนค่ะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ เขาเสียใจ 5 ถ้วยนะคะ เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว เสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขากระทำที่ทำให้คุณร้องไห้เศร้าเสียใจ นะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ สำนึกผิดแล้วก็เสียใจกับสิ่งนั้นที่ทำลงไปแล้ว อะไรก็ตามแต่ที่เป็นอุปสรรคหรือว่าทำให้คุณเสียใจ เดวิล แล้วก็6ดาบ เขารู้สึกว่า อยากมาเจอกับคุณ เขารู้สึกอยากพูดคุยกับคุณปรึกษาหารือนะคะ เรื่องราวระหว่างอนาคตกับคุณนะคะ ขออีกสิ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ Temperance เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ต่างคนต่างนิ่งไป ต่างคนต่างเงียบไป ต่างคนต่างใช้เวลาในพื้นที่ของตัวเองตอนนี้ นะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ หรือว่า keep in touch กันอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้ว หรือว่าต่างคนต่างบล็อกกันนะคะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ นะคะ คนกองที่3 อยากปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึก อยากพูดคุย อยากปรึกษาหารือ อยากที่จะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันยังอยู่ภายในหัวใจของเขา เขารู้สึกผิด นะคะ เดวิลยังรู้สึก เขายังตัดคุณไม่ขาดนะคะ เพราะว่าเป็นเดวิลนะ ตัดคุณไม่ขาด ยังเสน่หาคุณ ยังหลงรักคุณอยู่ ยังมีเยื่อใยกับคุณ แล้วก็ยังคิดถึงคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกกับคุณมากๆเลย อยู่ตรงนี้ อัศวินเหรียญ เหมือนกับว่าเขารอคอยโอกาสที่จะมาถึง เขายังมั่นคง เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อยู่ทำอะไรเดิมๆ อยู่ที่เดิม ยังมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ แต่ คือเหมือนกับว่าถ้าเขาเคยรู้สึกแบบไหน เขาเคยพูดอะไร เขาก็ยังคงรู้สึกแบบนั้นกับคุณนะคะ ตอนนี้อาจจะนิ่งๆ รู้สึกนิ่งๆ รู้สึกเฉยๆ รู้สึกไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดูน่าเบื่อ ดูซ้ำซากอะไร แต่ว่าเขายังมั่นคง แล้วก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ รอคอยโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเอง แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจว่าสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มัน แน่นอนมันกลับไป แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่สำนึกผิด เขาอยากมาหาคุณนะคะ เขายังไม่อยากจบเลย ก็รอโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ เดวิล อย่างที่บอกเรื่องราวคุณกับเขามีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ความเจ็บปวดเสียใจสิ่งนั้นเขารับรู้ไว้ในความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเขานะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ เขาอาจจะยังไม่ได้พูดให้คุณฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังตัดคุณไม่ขาดนะคะ เขายังรู้สึกกับคุณ เหมือนเดิมนะคะ คนกองที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ เขารู้สึกเสียใจค่ะ เสียใจแล้วก็สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็อยากปรับความเข้าใจกับคุณด้วย อยากพูดคุยกับคุณ อยาก พูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตกับคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ยังมีเยื่อใยนะคะ ยังอยากมาปรับความเข้าใจกับคุณ มาพูดอะไรให้คุณได้เข้าใจในตัวตนของเขานะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card ซิว่าอยากจะบอกอะไร Forgiveness ค่ะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขานั่นเองนะคะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา Bravery นะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ กล้าหาญแล้วก็อดทนมากๆนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะให้คุณให้อภัยเขา ปรับความเข้าใจกับเขา Intention นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ เจตนาหรือจะทำอะไรให้คุณ เสียใจนะคะ หรืออะไรแล้วก็ตามแต่เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจด้วยเจตนาที่ดีของเขา Happiness ค่ะ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือว่าความแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้นะคะว่า เขารู้ว่าคุณเป็นยังไง และเขารู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ มันไม่ดีนะคะ มันแย่ ความรู้สึกต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ายังรู้สึกเสียใจกันอยู่นั่นเองนะคะ กับ เหตุการณ์ที่มันผ่านมา มันทำให้รู้สึกว่าได้คิดนะคะ บางทีก็ผุดขึ้นมาคิด ได้คิดเวลาที่ว่างๆ เวลาที่ไม่ได้ทำงานนะคะ มันจะต้องนึกถึงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็รู้สึกเสียใจนะคะ กับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว สำนึกผิด แล้วก็ยังคงอยากที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจ พูดคุยกับคุณ และยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังตัดคุณไม่ขาดเลยนะ คนกองที่ 3 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนบ่ายวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝนตกหนักมากเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ